คุณกำลังฟัง Better Mode Podcast เพราะชีวิตดีขึ้นได้ เริ่มที่เข้าใจตัวเอง
เคยรู้สึกเหมือนแบบ ยืนอยู่กลางทะเลทรายมืดๆตอนเช้ามืดไหมครับ ไฟในใจมันริบหรี่เหลือเกิน เหมือนจะดับไปเลย วันนี้เรามีข้อมูลจากจุดไฟฝัน เคล็ดลับสร้างแรงบันดาลใจใหม่นะครับ มาดูกันว่าจะแบบเป่าลมให้ถ่านไฟในใจเรากลับมาลุกอีกครั้งได้ยังไง เหมือนมานั่งคุยกันสบายๆนะครับ ดูว่ามีขั้นตอนแนวคิดอะไรบ้างที่จะช่วยจุดไฟที่มันอาจจะมอดๆไปแล้วได้
ค่ะ จุดแรกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือในข้อมูลเขาเน้นเรื่องการยอมรับก่อนเลย แต่เป็นการยอมรับแบบอ่อนโยนนะว่าตอนนี้เราอาจจะหลงทาง ไฟมันอาจจะมอดๆลงไปหน่อย คือมันไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ แต่เหมือนเป็นการเปิดสวิตช์ให้สมองเราพร้อมจะลองอะไรใหม่ ๆ
อ๋อ ยอมรับเพื่อเปิดทางไม่ใช่ยอมแพ้ เข้าใจครับ แล้วพอเรายอมรับแล้วเนี่ยเขาแนะนำให้ทำไงต่อครับ แบบว่าต้องเริ่มทำอะไรใหญ่ ๆ เลยหรือเปล่า
ไม่จำเป็นเลยค่ะ ในข้อมูลเขาใช้คำว่าพลังของก้าวเล็กๆ ที่สม่ำเสมอค่ะ คือแทนที่จะตั้งเป้าใหญ่ ๆ จนท้อไปก่อน เขาให้เน้นสร้างโมเมนตัมเล็กๆ ก่อน เช่น ถ้าอยากกลับไปวิ่งอาจจะเริ่มแค่เดินก่อนสัก 15 นาทีทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำคัญคือให้มันเกิดการเคลื่อนไหวต่อเนื่องก่อน
อืมเหมือนค่อยๆ เติมกิ่งไม้เล็ก ๆ ให้ไฟมันเริ่มติดก่อนนะ แล้วถ้าทำไปแล้วมันสะดุดล่ะครับ แบบล้มเหลวขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้ตัวดับไฟเลย แหล่งข้อมูลเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
เขามีมุมมองน่าสนใจมากค่ะ คือชวนให้เปลี่ยนมุมมองเลย จากที่มองว่าล้มเหลวคือจบกัน ให้มองเป็นเหมือนข้อมูลหรือเป็นบทเรียนส่วนตัวของเราไปเลยค่ะ แผลเป็นเนี่ยไม่ใช่น่าอายนะ แต่เป็นเหมือนบันทึกว่าเราเรียนรู้อะไรมาทำให้เราปรับก้าวต่อไปได้ดีขึ้น
เปลี่ยนความล้มเหลวเป็นข้อมูล ชอบจังครับ แล้วมีวิธีเติมพลังใจง่ายๆ ระหว่างทางอีกไหมครับ นอกจากปรับมุมมองเรื่องความล้มเหลว
มีค่ะ เป็นเทคนิคที่ดูง่าย ๆนะคะ แต่เขาบอกว่าทรงพลังมากคือการฝึกขอบคุณค่ะ แต่ไม่ใช่แค่คิดบวกเฉยๆนะคะ คือเป็นการปรับโฟกัสสมองเรา ให้มองเห็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วจริง ๆ แม้จะเล็กๆ น้อยๆ ก็ตาม เช่นแบบ ขอบคุณตาที่ยังมองเห็น ขอบคุณกาแฟอุ่นๆ ตอนเช้าอะไรอย่างนี้ การทำแบบนี้มันเหมือนไปกระตุ้นโดพามีน ช่วยสร้างกำลังใจจากข้างในได้เลยค่ะ
อ๋อ ปรับโฟกัสให้เห็นสิ่งที่มี เป็นการเติมเชื้อไฟจากข้างในจริง ๆ ด้วยนะครับ แล้วปัจจัยภายนอกล่ะครับ อย่างพวกคนรอบข้างสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ มีส่วนช่วยจุดไฟเราได้ไหมครับ
มีส่วนมากเลยค่ะ ในข้อมูลเขาเปรียบเทียบเหมือน เราเลือกนั่งใกล้กองไฟที่มันอุ่นๆเนี่ยหรือกองไฟที่มันมอดๆนะคะ การที่เราอยู่ใกล้คนที่มองเห็นโอกาส คนที่แบบพร้อมจะลุกขึ้นใหม่ได้ มันก็จะส่งพลังบวกให้เราไปด้วย แต่ถ้าสมมติว่าตอนนี้ยังไม่มีคนแบบนั้นอยู่ใกล้ๆจริง ๆนะคะ เขาก็แนะนำว่าให้ใช้พวกหนังสือดีๆ บทความหรือสื่อต่างๆ เนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางสร้างบรรยากาศบวกๆให้ตัวเองไปก่อนก็ได้ค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องพื้นฐานมากๆ อย่างเรื่องร่างกายล่ะครับ มันเกี่ยวกับการมีไฟในใจด้วยล่ะครับ
เกี่ยวโดยตรงเลยค่ะ อันนี้เขาเปรียบเทียบดีมากเลย เขาว่าร่างกายเราเหมือนเตาไฟนะคะ ที่ต้องใช้ฟืนคุณภาพดี ถ้าเราพักผ่อนน้อย กินแต่อาหารแปรรูป ไม่ค่อยขยับตัว เตาไฟเรามันก็อ่อนแรง สมองก็จะล้า ความคิดไอเดียดีๆ มันก็หดหายไปด้วย แต่ก็ไม่ต้องถึงกับหักดิบเปลี่ยนแปลงใหญ่โตนะคะ เขาก็เน้นปรับเล็กๆ ที่ทำได้จริง เช่นดื่มน้ำให้มากขึ้น ยืดเส้นยืดสายบ้าง หรือเพิ่มผักง่ายๆ ในมื้ออาหารอะไรแบบนี้ค่ะ
ฟังดูเหมือนการดูแลเตาไฟของเราให้พร้อมอยู่เสมอนะครับ แล้วเรื่องกิจวัตรประจำวันล่ะครับ การมีรูทีนเนี่ยช่วยรักษาไฟกองนี้ให้มันลุกสม่ำเสมอได้ไหมครับ
ช่วยได้มากเลยค่ะ เขาพูดถึงการสร้างกิจวัตรยามเช้าที่ออกแบบเอง เหมือนเป็นสวิตช์เปิดวันของเราอาจจะแค่ 10-15 นาทีก็ได้ กับสิ่งที่ชอบ เช่น ฟังเพลงเงียบๆ จดบันทึกสั้นๆ หรือแค่เดินออกไปรับแดดอ่อนๆ ตอนเช้า แต่อีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ศิลปะของการหยุดพักค่ะ ไม่ใช่แค่หยุดทำงานนะ แต่คือการพักจริง ๆ แบบไม่มีเป้าหมายอะไรแฝง ให้สมองได้พักผ่อนจริง ๆ ไม่งั้นไฟมันอาจจะแรงไปจนเผาตัวเองหมดได้เหมือนกัน
มีทั้งจุดไฟแล้วก็ต้องรู้จักเบรกด้วย น่าสนใจครับ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ ที่แบบช่วยเติมเชื้อไฟในระยะยาวได้
มีอีกสองอย่างที่เขาว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ คือความสงสัยใคร่รู้กับการมองเห็นคุณค่า คือให้เราพยายามเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ แม้จะดูไม่เกี่ยวกับเป้าหมายเราโดยตรงก็ตาม เพราะความรู้ใหม่ๆ มันเหมือนออกซิเจนให้ไฟนะคะ แล้วก็ฝึกมองคุณค่าในสิ่งที่เราทำ เช่น คุณค่าของการได้ฝึกฝน ได้เห็นอะไรใหม่ ๆ มากกว่าจะไปโฟกัสแค่ราคาหรือผลตอบรับจากคนอื่นอย่างเดียว
สรุปจากที่คุยกันมาทั้งหมดนะครับ แก่นสำคัญจากข้อมูลนี้ก็คือ การจุดไฟฝันครั้งใหม่เนี่ยมันเริ่มง่ายๆเลย จากการยอมรับจุดที่เราอยู่ตอนนี้ ใช้ก้าวเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ เปลี่ยนมุมมองเรื่องความล้มเหลว ขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆที่มี ดูแลทั้งกายใจแล้วก็คนรอบข้างเราด้วย แล้วก็เปิดรับการเรียนรู้ใหม่ๆ ตลอดเวลา
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีข้อคิดปิดท้ายที่เขาฝากไว้นะคะ น่าสนใจมาก เขาบอกว่าจุดสิ้นสุดของสิ่งหนึ่ง มักเป็นประกายแรกของสิ่งถัดไปเสมอ คือความรู้สึกมอดไหม้ในวันนี้ มันอาจจะเป็นสัญญาณบอกว่ามีอะไรใหม่ๆกำลังจะเริ่มก็ได้นะคะ ลองถามตัวเองดูว่าตอนนี้มีกองไฟเล็กๆ กองไหนในชีวิตที่อยากเติมเชื้อเพลิงเข้าไป แล้วก็ลองจุดไม้ขีดก้านแรกให้ตัวเองดูค่ะ